สวัสดีค่ะ หมอเหมี่ยวหมอเด็กค่ะ ช่วงนี้นะคะ หมอเหมี่ยวตรวจน้องๆที่ไปโรงเรียนนะคะ โดยเฉพาะวัยตั้งแต่อนุบาลจนถึงวัยประถมแล้วก็วัยมัธยมนะคะ น้องๆมาด้วยปวดท้องเรื้อรังไม่หายแล้วก็คลื่นไส้อาเจียน กินอาหารได้น้อยกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ หลังจากที่เราหาสาเหตุแล้วนะคะ พบว่าส่วนใหญ่นะ น้องๆที่คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องเรื้อรังเป็นๆหายๆไม่หายนะคะ เกิดจากแบบนี้ค่ะ เอ็กซเรย์พบว่ามีอุจจาระค้างในลำไส้นะคะ เกิดจากการที่บางคนก็ขับถ่ายทุกวันแต่ว่าขับถ่ายไม่หมดนะคะทำให้มีอุจจาระค้างอยู่ในลำไส้เยอะมากนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการขับถ่ายไม่เป็นเวลา หรือว่าการที่แบบว่าปวดอุจจาระแล้วพอถึงเวลาแล้วเราไม่ได้เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดทำให้เราหายปวด แล้วพอปวดครั้งใหม่เราไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำอีก พอยืดเวลาออกไปอุจจาระก็ค้างไปเรื่อยๆๆๆๆถึงแม้จะถ่ายทุกวันบางทีก็เป็นเม็ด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 เหมือนอื้อแพะอื้อกระต่าย ซึ่งเกิดจากการท้องผูกได้นะคะ แนะนำเลยพามาพบคุณหมอนะคะ ให้คุณหมอตรวจดูนะ หาสาเหตุอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าตรวจดูแล้วไม่ใช่โรคกระเพาะอาหาร ไม่ใช่ นิ่วในถุงน้ำดี อาจจะต้องระวังแบบนี้ค่ะ ท้องผูกเรื้อรังนะ อาจจะต้องกินยาระบายนะคะ ซึ่งสามารถที่จะทานยาระบายของเด็กปลอดภัยได้นะคะ ทานผักทานผลไม้นะสำคัญคือถ้าปวดอุจจาระนะคะควรจะเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกปวดท้องเป็นๆหายๆนะคะคลื่นไส้อาเจียนกินอาหารได้น้อยนะคะ เป็นเรื้อรังแนะนำพามาตรวจนะคะ อาจจะเป็นท้องผูกเรื้อรังแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใครชอบก็กดหัวใจกดติดตามนะคะ หรือว่าดูคลิปเต็มในช่อง YouTube เรื่องเด็กท้องผูกได้ค่ะ